อ่ะ มาจ้ะ มาเจอกันอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ
ใช่แฟนๆเรียกหาอยู่
ใช่แฟนๆเรียกหาอยู่อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อายวิชราคำยศค่ะ MUT 77 ค่ะ
ค่ะ ก็อุ้มนะคะ ทวีพรพริ้งจำกัด MUT 79 ค่ะ ก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วเนาะ ถือซะว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาฝากเป็นช่องทางการโหวตละกัน ก็สามารถโหวตให้พวกเรานะคะ รอบสุดท้ายแล้วสำหรับการโหวตก็จะเป็น USSD ค่ะ กดดอกจัน 301 ดอกจันตามด้วยเลขผู้เข้าประกวดที่คุณชื่นชอบนะคะ สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกค่ะ
ค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ ผ่าน True Money Wallet ค่ะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศหรือไม่ได้ใช้ True Move S นะคะมี
สามารถโหลดได้
point เยอะๆ สามารถโหวตให้เราผ่านช่องทางนี้ได้ค่ะ
แรก ค่ะ เป็นอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น True ID ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางเลยสามารถติดตามพวกเราได้ทุกฝีก้าวเลยนะคะ ในเพจ Miss Universe Thailand ค่ะ
ถูกต้องเลยนะคะ แล้ววันนี้มีจะไปที่ไหนกันต่อไหมเนี่ย
อันนี้ของส่วนตัวอุ้มก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะไปกลับไปนอนหลับพักผ่อนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องลุยต่อ
ได้นอนบ้างหรือยัง
ได้นอนแล้ว เมื่อวานเป็นวันที่นอนหลับลึกและหลับยาวมาก
กี่ชั่วโมงแล้วพี่อุ้มหลับลึก
พี่นอนพี่เพิ่งตื่นเลยนะคะเนี่ยจริงๆ
แล้วนี่ล่ะคะจะได้ไปที่ไหนอีกไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้ไปที่ไหนค่ะก็เตรียมตัวใช่ค่ะ
เตรียมตัวสำหรับพรุ่งนี้ใช่ไหมเพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วเนาะสำหรับวันที่แบบเราจะต้องได้ขึ้นเวทีจริงๆแล้วถามก่อนว่าซ้อมหนักกันไหมแบบหมายถึงว่าพอเราเรียนคลาสเรียนกับคุณครูที่ในกองแล้วนะคะเราเรียนคลาสเรียนกับคุณครูในกองแล้วเนี่ย
ใช่ใกล้เข้ามา
เราเวลาว่างหลังจากที่จบคลาสเนี่ยเราได้ไปฝึกฝนต่อหนักมากขนาดไหน
ก็ไปฝึก ตามที่มีเวลาพอมีเวลาว่างอะค่ะ ก็หนักอยู่ค่ะ
หนักอยู่ใช่ไหมแล้วตัวอุ้มเองล่ะคะพร้อมแล้วหรือเปล่าต้องฝึกอยู่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเพราะว่าก่อนมาก็เตรียมตัวของตัวเองมาเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
performance หรือว่าเตรียมใจ
อ่า
เพราะการมาเป็นนางงามไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณจะต้องพักผ่อนน้อย
ใช่ใช่
เพราะเรามีกิจกรรมให้ทำเยอะ
อ่า
มากๆ แล้วก็เตรียมใจให้รับกับทุกอย่างในกองประกวดให้ได้ แล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากโซเชียลมีเดียค่ะ ไม่ตื่นเต้นเลยไม่ใช่ว่าผ่านการประกวดมาแล้ว แต่ด้วยความที่ เขาค้นหาคนที่มีความ RealU เราก็จะเอาความ real อะความจริงทุกอย่างที่เราเป็นเนี่ยเอาไปเสนอ เอาไปตอบคณะกรรมการค่ะ
อ่า
ไม่ตื่นเต้นเลยค่ะอ่ะน้องไอบ้าง
อ่าแล้วเราล่ะ
ตัวเองก็เหมือนพี่อุ้มเลยค่ะ ก็เอาความเป็นตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ไปตอบท่านคณะกรรมการในห้องดำค่ะ
อ่าอุ้ยปีที่แล้วเนี่ยแต่ละคนแบบว่าเนาะปีเราอะเนาะพี่ปังเนาะใช่ร้องไห้ออกมาเลย ใช่ปีนี้เตรียมใจหรือยังเตรียมใจที่จะไปเจอหรือยัง
เดี๋ยวร้องไปก่อนแล้วกันเนาะร้อง
เตรียมใจแล้วค่ะต้องร้องร้องเข้าไปก่อน
ลองไปก่อน
เดี๋ยว
ค่ะ
ลองเข้าไปก่อนเลย
พรุ่งนี้แอบร้องไห้กันก่อนเลย
ใช่ใช่
ซ้อมร้องไห้
ล้อเล่นล้อเล่น ห้ามร้องค่ะ เราต้องไป empowering moment
อ่าถูกต้องนะคะอ่าฝากเบอร์หมายเลขตัวเองให้กับคนดูหน่อยแล้วอีกสักรอบหนึ่ง
ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ในแฟนเพจ Miss Universe Thailand นะคะ หรือว่าโหวตให้อุ้มด้วยนะคะที่True เป็น MUT 79 ค่ะ 79 มาแน่ค่ะ
79มาแน่ใครหวย
ค่ะ ก็ฝากโหวตให้อายนะคะ MUT 77 ค่ะ กดดอกจัน301ดอกจัน77สี่เหลี่ยมกดโทรออกค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวอีสานคนนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดาราหุ่นละครเล็กโจหลุย กับน้องสาว ผู้ออกแบบเสื้อผ้า
เชิญได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่เป็นทีมโจหลุยแต่พี่อยู่ในส่วนของการทำหุ่นเสื้อผ้า เป็นฝ่าย art ของโจหลุย แต่ว่าพอดีทางกองประกวดเชิญมาเอาหุ่นเข้ามาร่วม
อ๋อค่ะ
กับ
คือมารับบทบาทในช่วงหนึ่งของซีนที่จะทำให้
อ๋อค่ะ
นางในวรรณคดี
สมบูรณ์
บนเวทีเนี่ยมีชีวิตขึ้นโดยการเอาความเป็นโจหลุยเนี่ยหุ่นเชิดตัวละครต่างๆนำมาช่วยนางงามให้นางงามสวยขึ้น story มีมากมายขึ้นมีชีวิตขึ้นบนเวทีนี่หน้าที่ของเรา
ค่ะ อ๋อ
ครับ
นางงามจะมาในรูปแบบของวรรณคดีนางในวรรณคดีแบบไหนก็ตามหุ่นละครเล็กก็จะเอื้ออำนวยให้เขาเป็นแบบนั้น
อ๋อก็คือเหมือนเป็นฉากประกอบให้มันดู
ใช่เป็นพ็อป
ใช่ใช่
อลังการขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ในบนเวทีเนาะแต่ที่มาวันเนี้ยคือมาช่วยดูน้องๆเรื่องเสื้อผ้าทั้งหมดที่เขามาดูเนี่ย
ค่ะ
ช่วยเขาช่วยเขา
ว่ามันลงตัวถูกต้องสวยงามแค่ไหนเหมาะกับอะไรเนี่ยมาช่วยเขา
ก็อยากให้มันสมบูรณ์ทั้งหุ่น
ซึ่งแต่ละคนก็มีไอเดียกันมา
ที่อยู่กับเขาทั้งตัวเขาเองด้วย
แต่ ยังขาดนู่นบ้างเติมนี่บ้างอันนี้ก็เกินบ้างเราก็พยายามจะตบให้มันเข้า
ประคองกันประคองกัน
เรื่องเขาเพื่อจะทำงานสมมติเรามาวันนี้เราคอมเมนต์เสร็จปุ๊บเราก็ไปทำการบ้าน
พี่จะทำการบ้านด้วย
ของโชว์เข้ามา
เพราะพี่ต้องท
mix กับเขาบนเวทีอันนี้สนุก
ำพ็อปทำหุ่นให้เข้ากับตัวเขา
ครับ
อ๋อ
ต่างคนต่างทำการบ้านกัน เขาทำเยอะเขาก็ไปตบซะทำน้อยก็ไปตบซะ ไอ้พี่ดูแล้วอ่ะ พี่ต้องกลับมาตบถึงพี่เองว่าหุ่นชุดมาแบบเนี้ย
ค่ะ
หุ่นพ็อปจะอยู่แบบไหนบนเวทีนั้น
สมมตินางในคดีตัวหนึ่งลอยขึ้นมาเนี่ยเดินขึ้นมาเป็นนางในคดีอยู่ในน้ำ
ค่ะ
หน้าที่จุดก็ต้องทำน้ำทำปลาทำทะเล
ให้เขาเป็นน้ำเขา
ทำบรรยากาศเพื่อให้นางเขามีชีวิตกับปลาเหมือนดูละครอัน
ทำอะไรให้เขา
ค่ะ
คือนางงาม
นี้คือสิ่งที่
จะต้องเป็นนักแสดง
จะเกิดขึ้นบนเวที
ค่ะอ๋อแล้ว
มันแปลกดี
แล้วอย่างปีนี้ค่ะคือค่อนข้างที่จะมีดีไซเนอร์หน้าใหม่เยอะมากค่ะ
ครับ
แล้วก็บางคนยังไม่มีประสบการณ์เลยแต่พอเข้าไปข้างในเป็นยังไงบ้าง
เขาก็
ครับ
คะ
ยิ้มออกมาเพราะว่าเราแนะนำแบบถูกผู้ถูกคน
คือเวทีเนี้ยเขาต้องการ
ต้องการโชว์ดีไซเนอร์
คนใหม่อยู่แล้วต้องการเลือดใหม่ใช่ไหมเราจะได้พัฒนาต่อไป
เขาต้องการดีไซเนอร์รุ่นใหม่
มีทั้งเด็กส่วนใหญ่เป็นเด็กใหม่นะก็มีพวกอาจารย์ที่มีความรู้เก่าก็มีที่ประสบการณ์แล้วก็มีเมียมาเข้ามาเจอปุ๊บก็ได้คุยแต่ว่า
เป็นเด็กนะเป็นเด็ก ก็มี
เด็กใหม่ก็ได้ข้อมูลจากเรา
เพิ่มมากขึ้น
แนะนำในฐานะผู้มีประสบการณ์ระดับหนึ่ง
แต่ดีนะ
ก็ช่วยเขาเขาก็สนุกขึ้นเขาพี่ผมไม่รู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลยพอผมมาทำปุ๊บเนี่ยบางคนก็มาผิวๆบางคนก็ลึกแต่ลึกไม่ถึง อะไรเงี้ยเราอาจช่วยแนะนำกันแต่ว่าศิลปะมันไม่มีถูกผิดแต่ว่า
ใช่
ความเหมาะสมมากกว่าที่จะอยู่บนเวทีแล้วมันงามแค่ไหนมากกว่า
พี่อาจจะช่วยด้วยเรื่องของสีให้เขารู้ว่าไอ้สีสำคัญในเรื่องของการแสดงบนเวที
ค่ะ
ครับ
องค์ประกอบต่างๆนานาทั้งมวลเนี่ยแต่พี่ว่าดีไซเนอร์รุ่นใหม่เก่ง
เก่งกันใช่ไหมคะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ใช่เก่งก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจนะ
เก่งเก่งนะ ตีโจทย์แตก
ค่ะ
ตีโจทย์แตก
เพราะว่าก่อนที่มีหลายๆคนเลยก่อนที่จะเข้าไปข้างในอิมก็สัมภาษณ์ไปแล้ว
อืม ก็
ทุกคนบอกกูตื่นเต้นมากเลยที่ต้องเจอแบบว่าพี่ๆโจหลุยกันรู้สึกว่าเกรงอะไรอย่างนี้
ครับ
พอเข้าไปคือ relax กันใช่ไหมคะ
ใช่เราให้เขาผ่อน
relax เราไม่มีเครียด
ทุกคนเข้ามาเครียดเราก็
คุณ เข้ามาด้วยรอยยิ้ม
ปลดล็อกก่อน
ปลดล็อกเขา
เราไม่มีโจหลุยนะเรามาคุยกันเรื่องของศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
บนเวทีกันเรื่องโชว์กันเรื่องสีสันกันมาช่วยแบ่งความรู้กันแต่งปันความรู้กันและกันมากกว่า เราเด็กคนใหม่เขาก็มีความรู้นะ
ใช่ใช่
เอามาจอยกันแล้วหาตรงกลางด้วยกันอันนี้ทำให้เขารู้สึกสนุก
สนุก
ทุกคนก็สนุกออกไป
ปลดล็อกเขาปลดล็อกเขาจากความเก่งให้เขาไปสร้างงานให้ดีที่สุด
ครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเก่งเข้ามาเนี่ยเขาจะคิดอะไรไม่ออกพูดอะไรไม่ถูก
คุณตาลเวลา
ใช่ใช
แต่เขาปลดล็อกเขาก็เริ่มสนุกเขาทุกคนมาข้างในสนุกหมดเลยนะ
น้อ่ยเวลาน้อย แต่โอเคนะทุกคนบอกพอบอกเขาตอนแรกเขางงเขาบอกว่ามันเขาคิดว่ามันแค่ประกวดแต่เขาบอกเรามันคือการแสดงนะทีนี้
ค่ะ
หน้าใหม่ไฟแรงเราก็บอกจริงจริงเหรอพี่มันตื่นเต้นมากเลยอะเพราะว่า
บางคนก็มีอีโก้สูงหมดเลยนะ
ไม่คิดว่ามันจะต้องมา
บางคนมีนะมีอีโก้สูงหมดเลย
เอาเขามีอีโก้มาเขามีอีโก้มา
มีก็มีพอมาโดนคำถามแล้วก็ถอยถอยถอยแล้วก็
ก็ เริ่มถอยไปเรื่อย
เข้ามาเท่ากันใช่อะไรเงี้ย
ให้ลงตรงกลางให้มันอยู่ตรงกลางให้มันสมบูรณ์
เขาเรียกว่า
ใช่ใช่
แบบที่สุดใช่ไหมคะ
ครับเขาจะได้ไปที่อื่นเขาจะได้รู้สึกว่าอีโก้มันไม่ได้ทำให้ฉลาดขึ้น
เพราะว่า ใช่มันหาความรู้อันนี้เขาจะไปได้ดีมากเลยนะ
อีโก้
ก็คือรับฟังทุกอย่างอยู่
อืมใช่
ใช
แล้วใช่
ใช่อันนี้
่ใช่
ไหมคะ
จะง่ายขึ้น
จะง่าย
ใช่
เราก็ไม่ใช่คนเก่งหรอกเราต้องการตรงกลางด้วยกัน
ไม่เก่งไม่เก่ง
ค่ะ
นะครับประมาณนั้น
แค่ประสบการณ์มันสอนให้เราทำแบบนั้นมาตั้งแต่ต้นจนวันนี้มันเหนือ
แต่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่เป
ระดับเก่งมาก็มี เก่งมากๆมาก็มีนะ
็น นางงามผสมโชว์อ่ะอันเนี้ยสนุก
อันนี้สนุกก็ต้องขอบคุณ
อ่า
มีมาอยู่แล้วใช่ไหมมีแบบนี้มากันเยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
คนออกแบบการแสดงบนเวที
ไม่เคยมีมาก่อนลักษณะนี้นะโ
ไม่เคยมีมาก่อน
ค่ะ
จหลุยส์ก็ไม่เคยไปทำงานกับ
พี่ไม่เคยนะ
การแสดงพวกบทนางงามมาก่อนเลยนะ
ค่ะ
พอได้รับโจทย์มาว่านางงามจะเป็น story เรื่องหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตัวละครในวรรณคดี
ค่ะ
เป็นนางในวรรณคดี
เรามีหน้าที่ทำให้ นางในวรรณคดีเนี่ยมีชีวิตแล้วก็งามจริงๆแต่เป็นงานร่วมสมัยนะ
สร้างบรรยากาศให้เขาสร้างบรรยากาศให้เขา
ไม่ใช่ original นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยหาเวทีแบบเนี้ยมันไม่มีน่าจะเป็นครั้งแรกของเมืองไทยนะ
ค่ะ โอ้ยเราต้องดูนะ
คือ
ครับ
ต้องยิ่งใหญ่มากๆแน่นอน
ที่ผ่านมาเขาอาจจะเดินคนเดียวแล้วก็โชว์พ็อปอะไรของเขาแต่ว่า
ค่ะ
งานนี้ เราจะมีโจหลุยไปช่วยคุณให้มันงามขึ้นคุณขาดน้ำฉันเสริมน้ำให้คุณขาดฟ้าฉันเสริมฟ้าให้
สมมติคุณเป็นปลามาคุณเป็นปลามาเราจะเป็นน้ำเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยให้
เออ
อย่างเงี้ยครับ
ข้างบนพอบนเวทีมันจะเป็นการแสดงแสดงหนึ่งเลยที่เวลาเราเดินไปแล้วมันจะไม่ใช่การ
ใช่หนึ่งโชว์
present ชุดอย่างเดียวแล้ว
ใช่
มันเป็นการแสดงโชว์ออกมาให้คนดูดูแล้วคล้อยตาม
ใช่ ใช
ก็
่
อินตามกับบทที่เขาได้รับ
ต้อง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่นั่นแหละ
นางวาทีตัวไหน
นั่นสนุกนะทำให้
ทีนี้ มันจะมันตอนที่เขาเลือกมันนางในวรรณคดีอ่ะ
คือเขาจะไม่ใช่มาเดินแบบนางงามแล้วนะ
คือถ้ามาแรงคุณต้องแรงนะ เออ
เขาจะเป็นตัวละคร
ตัวละคร
เนี่ยสนุก นางงามจะใส่ฟันเหยินก็มีอะไรเงี้ยซึ่งคุณจะไม่เห็นนางงามแล้วคุณจะเห็นความสนุกของเรื่อง
อันนี้สนุกอันนี้สนุก คือคุณจะต้องอาจจะลืมภาพความสวยของนางงามไปเลยนะจะอยู่ในความเป็น
เนี่ย คือนางงามเขางามในตัวเองอยู่แล้ว
นางละครตัวนั้น
ค่ะ
แต่พอเขามายืนตรงซีนเนี่ยเขาจะสนุกกับเรื่องคนดูก็จะสนุกกับเรื่องราว
คุณอาจจะต้องเจอฟันปลอมไหมคุณจะต้องเจออะไร
มากกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
ในวันนางวาทีตัวนั้นๆ
ใช่ตอนนี้คือเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันต้องสนุก
คุณอาจจะต้องเจอนมโตไหมอย่าง
แล้ว
ครับ
นี้
ปกติเวลาเรานั่งดูแค่โชว์ชุดต่างๆเนี่ยเอาตรงๆบางทีมันก็น่าเบื่อเนื่องจากมันไม่มีการแสดงใช่ไหมคะแต่พอปีนี้พอได้เห็นพี่ๆพูดมาแล้วเริ่มรู้สึกแล้วว่า
ครับ ใช่
เราสามารถนั่งดูได้จนจบ
คุณคือดูการแสดงโชว์อะ
ดูการแสดงโชว์
โชว์ระดับประเทศอะไม่ได้ดูนางงามอย่างเดียวแล้ว
มันใช้เวลามากขึ้นกว่าตอนสมัยก่อนนะ
ตอนนี้ได้เห็นทั้งความงามได้เห็นทั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ในวงการนางงามเลยเพราะว่ายังไม่เคยมีทำกันที่ไหนนะคะ
ครับครับ ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากๆ
เป็นครั้งแรกของ
ครับ
เลย
โจหลุยต้องขอบคุณทางอะไรนะที่สุดที่เชิญเรา
นางกองประกวดนะ TPN นะ
TPN ใช่ TPN ขอโทษทีพี่จะสับสนกันระหว่างสองที่ ต้องขอบคุณนะคะเพราะว่าโจหลุยครั้งแรกที่มางานนี้ปกติเราอยู่บนเวทีการแสดงล้วนๆเท่านั้น
เราก็เอา
พอเจอนางงามเราก็เอาสิ่งที่เราอยู่
เรา เยาวชนกับทีมนักแสดงมืออาชีพเนี่ย
เยาวชนโจหลุยตัวเล็กๆสนุกนะสนุกนะพี่ถือว่าสนุก
เราสนุกเราจะเยอะอยู่นะทั้ง รวมกันมีทั้ง หมูหมาปลาไก่นกน้ำอะไรเต็มไปหมดเลยมีลิง
นก
มันเหมือนเราจะกำลังจะได้ดูละครเรื่องหนึ่ง
หนุมาน ใช่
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 ที่มีนานในวรรณคดีหลายๆตัวมารวมกัน
ใช่อยู่ในเรื่องเดียวกันใช่
ใช่
หุยดีอ่ะ
นางวรรณคดีอยู่ในป่าเราจะมีอะไรในนั้น
ใช่หรือว่ามีว่ามันต้องเป็นแบบ
สร้าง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 มัน
ต้องบันทึกไว้ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นการแสดงที่หาดูไม่ได้จากที่ไหนแล้วที่เขา
ครับ
นอกจากกองประกวดเท่านั้นนะ
จะเอา ใช่ไหมที่เขาจะเอาตัวละครหลายๆตัวมารวมอยู่ด้วยกันและสร้างมันเป็นเรื่องราวเป็น story
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเขาจะเชื่อมโยงกันด้วย
ใช่
เรื่องราวต่างๆเขาจะไม่มาแบบเพียวๆนะเขาต้องไป
ค่ะ
เราแบ่งเป็นสี่องค์ประกอบ
ไม่เป็นไรนี่เป็นความลับไปก่อน
เออเป็นความลับไป
เอาไว้ก่อน
เราต้องอุบไว้ก่อนเราขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะคะว่าการสิ่งที่ยากที่สุดในการมาดูเรื่องชุดประจำชาติของนางงามเนี่ยคะคืออะไรอะคะ
ก่อน
คือดู concept ที่เขาเสนอมาบางคนเนี่ยเป็นนางเงือกมา
ค่ะ
แต่มองไงก็ไม่เป็นนางเงือก
อื
พยายามปรับให้เขา
ม
อะไรเงี้ยก็เลยต้องแก้ให้เขาเอ้ยมัน
ได้
สมมติเป็นตัวนี้มา character ของตัวเนี้ยจุดเด่นเขาคืออะไรจุดนัยยะของเขาจะบอกว่าเขาเป็นตัวเนี้ยคือด้วยอะไรอย่างสมมติเมขลาอะไรคือเมขลา
ค่ะ อ่าฮะ
เขาก็ไม่รู้งงๆนะเมขลาถือแก้วไหมถือลูกแก้วใช่ไหม
ค่ะ
อะไรพวกนี้ก็แนะนำเขาให้เขาไปคิดต่อ
ก็แนะนำไปจอด
อ๋อ
บางคนก็มา
ต่อแล้วเขาไม่หมด
งงกับนางวณีเมขลากับนางเมขลามันคนละตัวกัน
อ่าค่ะ
ก็ยังสับสนอยู่เด็กรุ่นใหม่ๆก็ช่วยกัน
มโนรากับกินนารีเราก็งงๆกันอยู่วันนี้ก็อธิบายแล้วฟัง
บางคนนี่แหละสิ่งที่เรามาช่วยเขา
แต่ทีนี้มันจำเป็นเนื่องจากว่าโจหลุยจะต้องเอาพ็อปมาช่วยคุณต้องรู้ว่าคุณคือใครแล้วก็
ครับ ครับ
มันมองไม่ถ้ามองไม่ออกเราก็เอาการแสดงมาช่วยเป็น background หลังให้เขาไม่ได้
มาทำทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังให้ใช่เพราะมันต้อง
เบื้องหลังด้วย
mix ด้วยกันก็เลยมาทำเบื้องหน้าให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาเบื้องหลังเราเตรียมเนี่ย
ค่ะ
ใช่
เอาไปใส่เบื้องหน้า ก็ทำงานสองอย่างเลย
เฮ้ยมัน
คนดูก็จะมีหน้าที่ชมแค่สนุก
พอดูแล้วเริ่มรู้สึกว่าอยากเห็นแล้วและอยากให้ถึงวันนั้นจริงๆแล้วเพราะว่าจะออกมาได้แบบอลังการขนาดไหน
ครับ ครับ ครับในระหว่างที่เรามาช่วยตรงนี้ทีมโจหลุยก็ซ้อม
ค่ะ
เขาซ้อมแล้วเขาซ้อมกันแล้วเขาซ้อมกันแล้ว
ชุดใหญ่อยู่ที่เจริญกรุงอยู่เนี่ยซ้อมแล้วก็ลิงก์สดกันเฮ้ยเป็นอย่างนี้ เราทำการบ้านหนัก
อุ้ยดีอ่ะ
แต่ตอนนี้เป็นวันที่
ที่เราไม่เห็นมีบ้างเลยอ่ะ
ว่าวันนี้เป็นวันที่รู้ครั้งแรกว่านางงามจะใส่ชุดอะไรตอนนั้นเองนั่นไม่ใช่เป็นวรรณคดีตัวไหนตัวนี้แหละพี่ต้องทำงานต่ออย่างหนัก
อืม ครับ
การแสดงมันต้องเอื้อให้เขา
สมมติเขามาคือเราให้โจทย์ไปพอเขาดีไซน์มาปรับปรุงเขาในขณะที่เราปรับปรุงเขาเราก็ลิงก์ไปที่เจริญกรุงที่ออฟฟิศเลยว่าตอนนี้ชุดนี้มานะ ต้องเอาชุดนี้มาต้องนี้มาเติมอะไรเงี้ยก็ทำงานกันสดๆอะไรเงี้ย
หน้าที่เติมเป็นหน้าที่เติมให้เขา
ครับ ครับ
แสดงว่าเดี๋ยวน้องๆดีไซเนอร์ก็จะได้มาเจอกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่มาส่งงานมาส่งงาน
ใช่ละตอนที่มาส่งงาน
ส่งงานอ๋อนี่เป็นครั้งแรกที่เจอ
พี่ก็จะ ต้องส่งงานให้เขาว่าเขาเห็นภาพแบบนี้บนเวทีนะคุณจะเห็นภาพแบบนี้บนเวที
ใช่ ครับประมาณนั้น
เด็กๆทางฝ่ายเจริญกรุงก็ซ้อมหนักพอแล้วสุดท้ายก็จะมาประจบกันที่
น่าบนเวทีน่าจะมีทั้งนางงาม30นักแสดงอีก30กว่าเป็น60กว่าเกือบทุกซีนเยอะมาก
fitting กันอีกรอบนึง
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
ฉากสุดท้ายก็น่าจะใหญ่กว่านั้น
ครับ
โอเคค่ะ <laughs> ต้องขอบคุณมากๆ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เลยนะคะเดี๋ยวพี่ๆต้องเข้าไป fitting ชุดกันต่อแล้ว
โห วันนี้อีกนานเลยมาตั้งแต่เช้า
<laughs> อีกนานเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศการ fitting ในวันนี้
ใช่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของการ fitting ชุดแล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าอย่างที่บอกค่ะว่าปีนี้ความอลังการคือค่อนข้างที่จะจุใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวทีจริง ปีนี้ค่ะเราได้สปอนเซอร์หลักหลายๆกลุ่มเลยนะคะ แบบว่าที่เป็นแบบแนวหน้าชั้นนำของเมืองไทยเลยที่ให้เรียกว่าอะไรดี ให้เกียรติให้โอกาสมาร่วมกับทีมงาน TPN ในการสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งสวยๆงามๆให้กับกองประกวดนะพี่ปังเนาะ
ใช่ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ สาวๆ ก็จะไปที่ไอคอนสยามกันนะคะ น้องๆ จะไปดูหนังนะคะ ที่เซเนคอนเน็กไปดูมู่หลานกันนะคะ ในช่วงเย็นสำหรับแฟนๆ คนไหนอยากจะไปเจอสาวๆ ตัวจริง ไปให้กำลังใจก็ไปได้นะคะ ไปเจอน้องๆ ได้ที่ไอคอนสยามเลยค่ะเดี๋ยวรายละเอียดเราจะโพสต์ในเพจอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้ว ใช่แล้วอย่างที่บอกค่ะอย่าลืมกดติดตามเพจไว้นะคะเพราะว่าเราจะมี การจะบอกทุกวันอยู่แล้วว่าวันนี้น้องๆจะไปที่ไหนอะไรยังไงเนาะก็อยากให้พี่ๆแฟนนางงามไปกดติดตามเพจกันดูนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากจะรับชมข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับ Miss Universe Thailand สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บ trueid.net นะคะ หรือจะเป็นช่องทางติดตาม Miss Universe Thailand ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ IG missuniverse.in.th TikTok เราก็มีนะอุ๋มอิ๋ม
ใช่ TikTok เราก็มีนะคะสามารถไป
ใช่ Miss Universe Thailand
follow ได้เลยนะคะ
of นะคะ
ถูกต้องค่ะ
รวมไปถึง YouTube ก็มีที่ Channel Miss Universe Thailand ค่ะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะช่องทางการติดตามนะอย่างที่พี่ปรางได้แจ้งไปเลยนะคะสามารถไปรับชมกันได้นะคะซึ่งใน
อืม
YouTube ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้
ใช
ส่วนในช่องขอ่ง True ID ค่ะก็จะมีเวลาไทม์ไลน์ของการ rerun อยู่แล้ว
ใช
หากใครที่ไม่สามารถดูตอนที่เราไลฟ์สดๆได้แต่ว่าอยากดูบรรยากาศย้อนหลังก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะในตารางของการ
่
รีรันเนาะพี่ปังเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เวลาก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ใครที่เชียร์นางงามที่ตัวเองรักอยู่ อิ่มขอย้ำอีกรอบนึง อย่าลืมโหวตให้กับพวกเธอกันเพราะว่า
ใช่
คะแนนโหวต 30%นะคะ จากผู้ชมทางบ้านจะมีผลต่อการเข้ารอบของนางงาม อย่างที่บอกค่ะ อยากให้ใครได้เข้ารอบไปในรอบ 10 คนสุดท้ายเลย อย่าลืมโหวตให้เธอเยอะๆ เพราะหากว่าเธอได้รับคะแนน popular vote เธอจะได้เข้าไปยืนอยู่ในรอบ 10 คนสุดท้ายทันทีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ10คนอัตโนมัติเลยนะเข้ารอบ10คนสุดท้าย
ใช่ ถูกต้องนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้อิ่มกับพี่ปางนะคะ ก็ต้อง
ลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในรายการหน้าในเทปหน้า อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
The new phenomenon of beauty pageant.